คลิปนี้ก็จะเป็นบทเรียนสำหรับ ชั้นผู้เชื่อใหม่นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่อยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็อยากสร้างให้ผู้เชื่อใหม่ที่จะได้ฟังนะครับ บทเรียนต่างๆเป็นบทเรียนง่ายๆนะครับที่จะนำท่านให้เติบโตกับพระคริสต์ก็จะมีบทเรียนที่สอนและก็แนะนำนะครับก็ขอให้ท่านฟังให้จบนะครับเพื่อท่านจะได้ความรู้นะครับ ในการดำเนินชีวิตกับพระเยซูในแต่ละวัน บทที่1ผมจะมาพูดถึงเรื่องความแน่ใจในความรอด พระคัมภีร์บอกเรา ในเรื่องของความรอดนะครับ เมื่อเรามาโบสถ์เป็นครั้งแรกเรารู้สึกสัมผัส กับพระเยซู และเราก็เปิดใจ ต้อนรับพระเยซูคริสต์ เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้ศิษยาภิบาลได้อธิษฐานเผื่อ นำ พระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิต พระคัมภีร์ได้บอกไว้นะครับ ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่16เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกเอาไว้ว่าผู้ที่เชื่อและวางใจในพระบุตร นั่นหมายถึงพระเยซู ผู้นั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ชีวิตนิรันดร์นั้นหมายถึงว่าชีวิตหลังความตาย ท่านจะได้ไปอยู่สวรรค์กับพระเจ้า แน่นอนครับต้องมีการชดใช้คนดี ก็ต้อง เก็บเกี่ยวความดี คนชั่วก็ต้องเก็บเกี่ยวความชั่วเอาไป แต่ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนว่า ไม่ใช่ความดีของเรา แต่เป็นเพราะพระคุณของ พระเยซูคริสต์ที่ได้ทรงมีกับเราพระองค์ทรงถูกตรึงตาย บนไม้กางเขนเพื่อช่วยเราทั้งหลาย ในโรมบทที่10ข้อที่9และข้อที่10นะครับ ก็ได้พูดถึงเรื่องความรอด เอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งความรอดเราจะรับได้มา ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องได้ยินนะครับ ความรอดเกิดจากการได้ยิน ในโรมบทที่10นะครับข้อที่9และข้อที่10นะครับ คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่า พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด ด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และ การยอมรับสัจจะของพระเจ้า ด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด ดังนั้นความรอดเกิดจากการที่เราจะต้องเชื่อด้วยใจ และก็รับด้วยปาก เราถึงจะได้รับความรอด เราจะต้องมีความเชื่อ เราจะต้องรับด้วยปากว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้า นั่นเอง จึงเป็นเหตุผลว่าไม่ใช่ความดีของเราแต่เป็นเพราะความเชื่อ ที่จะนำเราไปสู่ความรอด ในเอเฟซัสบทที่2ข้อที่8และ9นะครับ ได้กล่าวไว้ว่าด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวของท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้ เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้เห็นไหมฮะพระคัมภีร์ตอนนี้ยังบอกว่าความรอด ได้รับโดยพระคุณ ไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้กระทำแต่พระเจ้าทรงประทานให้ ดังนั้นความรอด จึงไม่สามารถอวดได้ ด้วยความดีของมนุษย์ แต่เป็นโดยพระคุณของ พระเยซูคริสต์ที่มีต่อพวกเราทุกคนความรอดจึงหมายถึงการพ้นโทษของบาป ซึ่งหมายถึงการตกนรกเมื่อเราเสียชีวิตไป แต่พระเยซูจะช่วยให้เราไม่ต้องพินาศไม่ต้องตกนรก แต่เราจะมีชีวิตนิรันดร์ เราจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าในสวรรค์ แทนที่เราจะได้ไปอยู่นรกพระเจ้าจะทรงรับเราไปแผ่นดินสวรรค์และก็เรารอดเพราะพระเยซูทรงไถ่เรา และเราเชื่อวางใจในพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงไถ่มนุษย์ทุกคนให้รอดพ้นจากความบาป โดยการที่พระองค์ทรงยอมสละชีวิต ยอมถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่เฉพาะคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้นจึงจะได้รับความรอด ดังนั้น คนที่เชื่อเท่านั้นจึงจะได้ ไปสวรรค์และก็ยิ่งไปกว่านั้น ความเชื่อหมายถึงการยอมรับและการยอมสารภาพว่าตนเองเป็นคนบาป เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชน เพื่อไถ่บาปของเรา และยอมรับว่าพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิต ผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์จะต้องแน่ใจในความรอดที่พระองค์ประทานให้อย่างเช่น การตัดสินใจ ที่เรา ออกไปรับเชื่อ เราจะต้องมีความเข้าใจว่า พระเยซูคริสต์ทรงตายเพื่อเราอย่างแท้จริง และก็ยอมรับว่าเราเป็นคนบาป เราจะต้องตัดสินใจ ในการที่จะเชื่อในพระเยซูคริสต์ มั่นใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงไถ่บาปเรา และเราจะต้องยอมรับให้พระองค์เข้ามาเป็น เจ้าของชีวิตตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป สิ่งที่เราไปคริสตจักร และเราได้อธิษฐาน ตามศิษยาภิบาลนั่นเอง เป็นการเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดสำหรับเรา ดังนั้นเมื่อท่านเชื่อในพระเยซูแล้ว พระองค์ได้ประทานฐานะใหม่ ให้กับท่านก็คือว่าให้ท่านเป็นบุตรของพระเจ้า เราเป็นบุตรของพระเจ้า อันที่สองนะครับ เราเป็นคนชอบธรรม คนชอบธรรมในที่นี้ ก็คือคนที่ไม่มีความผิดบาป เสมือนไม่มีความบาปในชีวิต เพราะว่า พระเยซูคริสต์ทรง ชำระล้างเราด้วยโลหิตของพระองค์ อันที่สาม เมื่อเราเชื่อในพระเยซูแล้วเราจะเป็นสาวกของพระองค์ และสาวกของพระองค์นั้น ก็คือการเชื่อฟังและดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ อันต่อมานะครับ หน้าที่ที่สำคัญที่สุดของการเป็นสาวกของพระเยซูก็คือ อย่างแรกการเชื่อฟัง เราจะต้องเชื่อฟัง เราจะต้องมาคริสตจักรเป็นประจำ เราจะต้องมาเรียนรู้ มานมัสการพระองค์ อันที่สอง เราจะต้องติดสนิท เราจะต้องอ่านพระคัมภีร์ เราจะต้อง อธิษฐาน เราจะต้องนมัสการพระเจ้าเป็นส่วนตัว อันที่สาม เราจะต้องรับใช้ การรับใช้คือการ บริการ การรับใช้คือการประกาศ พระนามของพระเยซูคริสต์ให้ทุกคนได้ เชื่อ และเห็นถึงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของเรา นะครับ ดังนั้นการเชื่อฟังพระเยซู พระเยซูทรงถือว่า ผู้ที่ประพฤติตามคำของพระองค์นั้นก็เป็นมิตรสหายของพระองค์ ถ้าเราเชื่อฟังพระองค์ เราก็จะ เป็น ลูกของพระองค์ ที่พระองค์พร้อม ที่จะ อวยพระพรชีวิตของเรา อย่างมากมายผ่านการเชื่อฟัง อันที่สอง เราจะต้องติดสนิทกับพระเยซู พระเยซูตรัสว่า คนที่เข้าสนิทในพระองค์ และพระองค์เข้าสนิทในเขาคนนั้นจะเกิดผลมาก การเกิดผลหมายถึงการมีลักษณะชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ เราสามารถติดสนิทกับพระองค์ได้โดยการอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานนมัสการ อันที่สามการรับใช้ พระเยซูได้ทรงไถ่เราเพื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจ พฤติกรรมของเรา ที่นำไปสู่ความตาย ดังนั้น เราจะต้องหันชีวิตมารับใช้พระองค์ เพื่อตอบสนองพระคุณของพระองค์ ช่วยเหลือ ขยายเขตแดน พันธกิจของพระองค์มีส่วนในการถวาย มีส่วนในการ ปรนนิบัติรับใช้ ผู้เชื่อด้วยกัน และก็ที่สำคัญ การมาโบสถ์ การมาร่วมกิจกรรมในคริสตจักร ขอให้เราอย่าขาด ถ้าไม่จำเป็นเราอย่าขาด เพื่อเราจะสามารถเรียนรู้ และมีชีวิตในฝ่ายวิญญาณได้อย่างครบบริบูรณ์ ดังนั้นเวลานี้ ผมอยากจะนำท่านอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงนำให้ท่านได้มีความแน่ใจในความรอด ข้าแต่พระบิดาเจ้า ลูกอธิษฐานกับพระองค์ ลูกรู้ว่าชีวิตของลูก แท้จริงต้องการพระองค์ ขอทรงนำให้ชีวิตของลูก ได้เติบโตเป็นสาวกของพระองค์ที่เกิดผล ขออวยพรชีวิตของลูกในการงาน ในการดำเนินชีวิต ในสุขภาพ และในครอบครัวของลูก ให้เป็นที่ถวายพระเกียรติยศแด่พระองค์ จึงอธิษฐานในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่ได้ฟังบทเรียนนี้เพื่อเสริมสร้างฝ่ายจิตวิญญาณให้แก่ท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ